เบียงขึ้นบ้าข่อยเด้อ
เอาแบบใดก่อน
ที่เบียงขึ้นบ้าข่อยนะ เจ้าจับไปซื้อเจ้าน่ะ
เจ้าสิเป็นคนเบี่ยงเองบ่
อ้าวข่อยเบียงหนึ่ง
โอ้ย ไปเลย
ไปรถ โอ้ย คุณหนักแท้นี่
เอา 50 เนาะ
ว่า โอ้ย
มา
ข้อยเคยเป็นกรรมกรแบกสอบปูนมาก่อนได้
โยนแฮงเนาะ
โอ้
ยังดี โอ้ย ทับแล้วทับพี่น้องเอ้ย เอา ขอบใจบ่าวบุญหลายๆ โธ่ พี่น้องเอ้ย เสียงจักรบึ้นบึ้นบึ้นบนจอน้ำเนาะ ทางบ่าวเตียงทอง พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่วานนี่ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเนาะ เอา พบพ้อพบเจอกับพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อพบเจอกันอีกแล้วกับบ่าวบุญสาละวันเนาะ เอา หลังจากเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวบุญได้แจ้งพี่แจ้งน้อง แล้วก็ได้บอกสาวภูไท หรือว่าสาวแอะเนาะ ว่าแจ้งข่าวดี ก็คือซื้อข้าวสารหนึ่งกระสอบเนาะ มาให้เพิ่น ก็ข่าวดีก็บ่ใหญ่บ่เตบ่หลวงบ่หลายเนาะ ก็หนักเติบอยู่พี่น้องเอ้ย 50 กิโลเนาะ โอ้ แบกหลังก็จะหักกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก่อนกลับลาจากเซโปนเนาะ จากสาวภูไท หรือว่าครอบครัวได้หลายคนที่ทางทีมงานเฮาได้สดได้ซอยเนาะ แล้วก็ได้ทั่วได้ถึงเนาะ บางบ่อนก็บ่ทั่วบ่ถึงพี่น้องเอ้ย ก็มาตามเขต มื้อนี้ก็มีแจกมีจ่ายตามหมู่บ้านเนาะ ไปเที่ยวหน้าพี่น้องเอ้ย จั่งว่ากันใหม่เนาะ มามื้อนี้ก็แวะมาเอาข้าวสารนั่นแหละคือเก่า มาให้ท้าวภูไทเพิ่นที่ได้เว้าวางไว้ในหมู่บ้านนี้พี่น้องเอ้ย ก็ก่อนอื่นเนาะพี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่จากฝั่งไทยอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นกะบ่ประสงค์ออกนามเนาะ เพิ่นกะจากสดจากซวยครอบครัวสาวภูไทนี่เด้อ ว่าซั่น ให้บ่าวบุญนี่ซื้อข้าวสารเนาะ มาให้เพิ่นแหน่ คือว่าเห็นคลิปว่าเพิ่นน่ะบ่มีข้าวสารกินเนาะ มีกะบ่หลวงบ่หลายพี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากให้บ่าวบุญนี่ซื้อข้าวสารมาให้เนาะ แล้วกะซื้อจกเสียมหรือว่าสาดเสื่อหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็เลยสิมามอบให้เพิ่นอีกเนาะพี่น้องเอ้ย ว่า สิดีใจสำใดเนาะ <laughs> ว่าเนี่ยก็โอ้ยเพิ่นกับ FC ไปก่อนเนาะเพิ่นเว้านัวหัวมวนเว้าเป็น เว้าละเอียดละอ่อนพี่น้องเอ้ยน้องสาวผู้ไทยเพิ่นนี่นี่แหละเฮือนซ่านล้านแป้นครับพี่น้องเอ้ยเนาะ คือพี่น้องเห็นนี่แหละ ทะลุปูโป่งเบิดคือเห็นคือว่าวนะพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจังได๋ก็ไปหับไปชมบ่ละยายห่างพี่น้องเอ้ยไปหับไปชมนำครอบครัว สาวผู้ไทยหรือว่าสาวแอะอายุ16 ปีประสันพี่น้องเอ้ยไปหับไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะโดย ไปพี่น้องเอ้ยพบพ่อกันตอนแดดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยแว่นตาก็ลืมมาม่าซ้ำเนาะว่าจะใส่แว่นตาจากเด็กจักหน่อยเพราะได้หมวยฮือ มืดมัวเนาะ
คันนี้กับรถคันนี้
พี่น้องเอ้ย เอา
คือดื้อแท้นี่บ่
มานั่งขอทานหยังอยู่นี่บาทนี่
รถคันนี้กับรถคันนั้นคือ
โจสบายดีบ่บุญ
เอา มาใช้
ใส่แว่นตาดำคักแท้ยืมเนี่ยเป็นหยังนี่
บ่ได้ของไผของมัน
คือเท่คือหยังแท้เดี๋ยวนี้เนาะ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
คือคนเล็กนี่
ของข่อย199นึงก็อยากได้ของเจ้าราคา4-5 ล้านบ่เห็นสิให้ข่อยใช้
โอ้ยข่อยเลยแพงไว้ซ้ำ
เนาะ
อย่ามันเก่า
109นึงยังอยากยืม
<laughs> บอกมันเท่ได้เจ้าใส่คือราคาเป็นหมื่นสองหมื่นนะ
<laughs> โอ้
มันเป็นน้ำข้นได้พี่น้องเลย
เป็นน้ำข้นได้นี่นะ
เนาะ
เออ
โอ
คนหน้าตาดีมันแนวนี้แหล้ว
้ บ่
<laughs>
จ้ะพี่น้องเลยพี่สั่งเบายาว
เออ
เนาะ มาลอยหลังข่อยอีกแล้วเบายาวนี่
ไปดี
สบายดีไหมทางใด
พี่น้องเอ้ย
ใช้คือเห็นเครื่องจักรต่ำๆยังบ่แล้วแต่ว่านี่บ่
ยังอยู่เลยเพิ่นเจาะ
โอ้
เปลี่ยนหม้องเจาะสามเทื่อเลย
เปลี่ยนหมองเจาะ อ๋ออุปสรรคคือว่าหนักหน่วงอยู่เนาะ
โดยมันอันนั้นนะ
โดย
เจอดินดาน
ดินดานเนาะแล้วก็มันเลิกนะบ่จักแมตมันเจาะลงไปน่ะ
10 ปลาย แล้วมันเจอปัญหาแล้วเพิ่นว่า
โด
อ๋อรถคันนั้นกับรถคันนี้บ่คือกันเนาะ
ยโอเคซะเนาะทั้งเบา บุญขอรบกวนเจ้านี้มันแดดระบาดเนี่ยขอสิ
โดย
แบกกระสอบข้าวขึ้นไปให้ชาวผู้ไทยก่อนเนาะรบกวนเจ้า
เออแบกกระสอบข้าว
แบกกระสอบข้าวเนาะ
เออเอา
ฝากทางมาบุญจับ กระสอบจับอันนี้ให้แน่พี่น้องเลยเนาะ
โดย
โดย
โอ้เอากล้วยบ่ให้เรา
กล้วยนี่ของอาโก้ยให้ทางเบาเสียง
เอากล้วยอีกแล้วบ่
เนาะ โดย
เจ้าสาวผู้ไทยก็ได้ถอดใหญ่แท้อะไร
เนาะ แล้วก็มีชิ้นแห้งดอกพี่น้องซื้อมาให้เพิ่นกันเนาะ
อืม
ก็ได้ แกะรสชาติได้หนึ่งเนาะ
พอได้ลาบปากแล้วเนาะ
โดยพี่น้องเลยอ๋อแดดขนาดเนาะขอบคุณเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเลยพี่น้องเลยใช้เบายาวไปทางไหนล่ะ
เออ
โอ้แบกขึ้นบ้าคนนี้
<laughs>
บ่ได้เด้อนี่พี่น้องเลยหาเบายาวก่อนพี่น้องเลย
เอา
หนักเลยเนาะ50 โลพอ เมื่อกี้แบกขึ้นทั้งเฮือนน้อง ตุนกับน้องกับบังชูงหนึ่งเนาะ
เป็นจั่งใดน้องการ์ตูน
เจ้าปุ๊บบอกใส่บาข่อยเด้อ เจ้าใส่บาข่อยเด้อ
อืม ใช่ป่ะเจ้าบ่
ใส่บาข่อยนะ
เดี๋ยวเจ้าสิบ่ฮักบ่
พอได้อยู่
50ได้บ่บุญเลยเอา
โดยได้อยู่ กี่เบียงขึ้นบาข่อยเด้อ
เอาแบบใดเอาก่อน
กี่เบียงขึ้นบาข่อยนะเจ้าจับไปซื้อเจ้าน่ะ
เจ้าสิเป็นคนเบี่ยงหยังบ่
แล้วก็ยก ข่อยเบียงหนึ่งสอง
โอ้
โอ้ยไปเลย
ไปรถ
เอา
โอ้ยคุณนักแค่นี้
มา
เอา50เนาะ
ว่า โอ้ย
มามามา
ก่อนเคยเป็นกรรมกรแบกสอบปูนมาก่อนได้
บ่
เลย ใช่ขึ้นเทิงก่อนพี่น้องเลย
ระวังหักเลยระวังหักเลย
อ่า
ฮะ
ค่อยๆเด้อบ่าวเอ้ย
โดย อึ๊บ
มินแน่นี่
ฮะ
มินด่าแค่
โอ้ยพี่น้องเลย
ไม่ได้เกี่ยวเลย
มันยวงมาถึงพี่น้องเลยเนาะ
อืม
เห็นได้บาทนี่ค่อย
อืม อืม
เอาใช่
เกี่ยวกับข่อยได้จังนั้นเนาะ
อืม
โยนแฮงเนาะ
โอ้
ยังคือ โอ้ยทับเล่าทับพี่น้องเลย เอาขอบใจบาบุญหลายๆเด้อ
เลย
โอ้ยพี่น้องเลย
โอ้ลูกเราก็นอน
โดยลูกคนนอนอยู่ โอเคเนาะบาบุญเนาะ
เลย
ระวังได้ขึ้นมาหลายคนนี่พวกเนี้ยนะ
ป้าเจ้าล่มมาดีบ่กินเนี่ย
ฮะ
ล่มดีบ่
อ้าวผมว่าเคยเล่นบ่สักเคยลมเจียนปวดพี่ช้าง โอ้ยพี่น้องเลยขอบใจหลายทั้งสองไอ้น้องเด้อ
ไปไปไป
โดย
วันนี้การข้างกำลังจะเดินทางกลับได้พี่น้องเลย
อยู่เมื่อไรบ่บัดนี้
นี่เมื่อแล้วบาทนี่เลี้ยวนี่กับเมื่อไรเนาะ โดย
ผัวแล้วบ่น้อยๆนั่นน่ะ <laughs> เออผัวไปใช้สัน
โมไปเฮ็ดเวียกแล้วบ่าวเอ้ย
บ่
คอยละคอยซ้ำมาหาเราเนี่ย
เป็นไง
เราบอกว่าเอ้ยเอ้ยฮะนะ
บ่าวเอ้ยบ่
พอละคนคิงลูกละคอยน้ำเล่าได้เบาบุญ
เออ
โดยระวังได้ง่ายเงือบได้
อ่าโอเคโอเคสเนาะโดยสบายดีพี่น้องเอ้ย
โดยขอบใจบุญหลายๆเนาะ
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย เตะ ผ้าเพื่อนเนาะ
จ้า
ต้นหัก ขอโทษขออภัยหลายเด้อ
จ้า
โอ้ยขึ้นเทือนขึ้นซ่านเพิ่นก็มาเฮ็ดเทือนเพิ่นหักเพิ่นเพ่นี่ เพิ่นหายเอาได้เนาะ
บ่ได้ให้บ่ได้เครียดดอกบ่าวเอ้ยเฮือนค่อยมันเป็นแบบนี้แล้ว
บ่หายบ่เครียดบ่ เอาสบายดีอีกเทื่อหนึงเด
สบาย้ดี
อ สบายดีเด้อหำ
สบายดี
ลูกนอนแหละ
เจ้า
โอ้ยผมก็ยังบ่ได้ตุ้มอยู่เนาะมันฮ้อนบ่
ยัง บ่แม่นว่าบ่มันฮ้อน แต่ก็ยังบ่อยากตุ้มแบบตุ้ม อาเมียนถ้ามีเฮือนใหม่ๆก็จังค่อยตุ้มก็ได้บ่าวเอ้ย
คมไม้คืออยาก ไว้ ขึ้นเฮือนใหม่พอได้มีเสื้อมีหมอนใหม่ๆ
เจ้า เจ้า
เอาพี่น้องก็ยามใดบาดดีเนาะขอโทษขออภัยมีแล้วบ่
บ่ได้มีดอกบ่าวเอ้ย
<laughs> โดยโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะกะ
แต่ว่าอยากมีเอียนะคิดอยู่ในใจว่าอยากมีเฮือนอยู่ แต่ว่าเห็นเครื่องเบาให้มีใหม่ๆแล้วก็คิดว่าโอ้ยอยากได้เฮือนใหม่เด้ ขึ้นไปแล้วแบบเครื่องก็ใหม่ๆ
โดย ก็เลย เอาไว้ก่อนเนาะ
เจ้า
คิด
แต่ห่มผ้าห่มเบาตูนเพิ่นเอามาให้พื้นหนึ่ง
โดย
แล้วก็ห่มของเพิ่นก่อนผ้าห่มของเจ้าเอาให้เมื่อวานนี้ค่อยเก็บเอาเมียนก่อน
โดยพี่น้องเลย โต เมื่อกี้เกือบเนาะเกือบ
เจ้า
เพชรเทือนเจ้าเพ
<laughs> มันรอเดเพดอกว่าเอ้ย
โดย
ยันเจ้าฮะแหละเจ็บ <laughs>
เจ็บอยู่เจ็บภูเขาลูกมาหอยอยู่ เจ็บเจ็บเอง บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเนาะ บ่าวบุญเคยตกกกไม้ก็หลายเทื่อแล้ว คราวยังน้อยนะ ตกกกขาม ตกเฮือนเคยตกมาแหละ จนปากก็เป็นโจมโฮงหมอก็มาเคยมาแหละ ส่ำนี้บ่เป็นหยังดอกเนาะ
จ้า
เอา มื้อนี้คือเว้าไว้เมื่อวานนี่แหละเนาะ
เจ้า
บ่าวบุญเว้าหยังก็เมื่อวานนี่ ทวนคืนนี่แน่
มื้อวานนี้เจ้าเว้าว่าอยากซื้อให้เขา แต่บ่ฮู้ว่าเจ้าสิซื้อให้เป่าใหญ่โพดบ่าวเอ้ย ข้อยคิดว่าเป่าโตผู้น้อยๆ แบบบ่าวเสียงซื้อเอาให้อะเด้
โอ้
ข้อยคิดเอาแบบนั้น
โดย
แต่เห็นเป่าชอบใหญ่แบบนี้กะดีใจนำเจ้าแล้ว ที่เจ้ามาให้ข้อยนั่นบ่าวเอ้ย
บ่คิดว่าบุญสิซื้อสอบใหญ่มานี่ให้
เจ้า ยังบ่ได้มีผู้ใดเลยมาให้สอบใหญ่ปานนี้ แต่มีเจ้าหั้นแหละมาให้ก่อน ครั้งแรกเลยนี่บ่าวเอ้ย ได้กินกันหลายเดือนอยู่อันนี้นะ แต่บ่ได้ลบเพิ่น เพิ่นกะให้อยู่ แต่มันเป็นสอบน้อย
โดย เนาะ อาวุธก็ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละเนาะ
เจ้า
เพิ่นให้บ่าวบุญนี่มาซื้อ เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าจักสอบ สอบเท่าใด สอบน้อยสอบใหญ่ เพิ่นว่า
เจ้า
ซื้อข้าวสารมาให้สาวผู้ไทยแหน่เด้อ
เจ้า
เพิ่นก็ฝากเงินมาให้บุญ ให้บ่าวบุญเนาะ บ่าวบุญก็ โอ้ย ใส่สอบใหญ่แล้ว ต้องซื้อหลายเทื่อ
อันนี้ก็ดีแล้วบ่าวเอ้ย ข้อยก็บ่ฮู้จักเด้ว่าอยากได้สอบใหญ่แบบนี้ แต่เห็นเพิ่นลุกขึ้นมาค่ะ เพิ่นน่ะให้สอบน้อย
โดย
แต่สอบใหญ่แบบนี้กะ เฮาก็บ่ได้เคยเห็น แต่บ่ได้เคยกิน
เป็น ซื้อแต่ละเทื่อนี่ ซื้อประมาณจักโล ซื้อเป็นจั่งใด
ซื้อเป็นแบบ 5 โล 2 โล บ่าวเอ้ย
3 โล
ซื้อได้แต่ค่า 5 โล เป็นสอบแบบนี้บ่เคยเห็น บ่เคยกินดอกบ่าวเอ้ย
โดย โดย
แต่เป็นสอบแบบนี้มันเป็นตาสิแพงเด้บ่าวเอ้ย
แพงอยู่เนาะ
เจ้า
ก็สอบหนึ่งก็ 1,000 กว่าบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
1,000 กว่าบาท
แต่ข้อยก็ขอบมกขอบใจเจ้าแล้ว เห็นเป่าเข้าก็บักใหญ่
<laughs>
เอาขึ้นมาอยู่ในเฮือนข้อยอันบ่าวเอ้ย
ถ้าเคยมีเนาะ
เจ้า
โดย พี่น้องเอ้ย ดีมุกดีใจนำเจ้าหลายๆ ข้อยกะ บ่าวบุญก็ดีใจเนาะ ที่ได้มาเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่จากฝั่งไทย FC เพิ่นได้รับได้ชมในครอบครัวของเจ้า เพิ่นก็รู้สึกอีตนสงสาร อยากซดอยากซัว อยากทำบุญนำ ก็คือให้บ่าวบุญนี่ซื้ออันที่สมควร บ่าวบุญบริหารเบิ่งเด้อ ว่าซั่นเนาะ ได้ฝากเงินมาให้ บ่าวบุญก็ซื้อ เมื่อวานนี่ซื้อผ้าห่มเนาะ
จ้า
แล้วก็ซื้อหมากจกหรือว่าจอบเนาะ
จ้า
อุปกรณ์ทำสวน ที่ว่าเจ้ายังบ่มีเนาะ
จ้า ข้อยก็ดีใจแล้ว เห็นจกเจ้าซื้อให้ เพราะว่าปีที่มานี่ก็ข้อยเว้าอยากเฮ็ดสวนมัน
โดย
แล้วเห็นเจ้าซื้อจกเอาให้ โอ้ย ข้อยคิดว่าดีใจเด้ มีจกของเจ้าฮะ ข้อยก็บ่มีมาแล้ว แต่ข้อยอยากใกล้เฮ็ดสวนมันแล้วบ่าวเอ้ย
ใช้สวนมันจะอยู่ไส
นี่เด้ อยู่บัดนี้ขอเฮ็ดนำเพิ่น
อ๋อ ขอเฮ็ดนำเพิ่น
เจ้า
อยู่หม่องนี่นะบ่ ที่ว่าเขาดุดใหม่นะบ่
เจ้า นี่เด้ บัดนี้นี่ ตั้งหัวเฮือนนี่โลดเด้ อ๋อ บ่อนเฮือนโตผู้ข้างๆ นี่แหละ อ๋อ เฮ็ดนำกันกับเพิ่น ขอเฮ็ดนำเพิ่น แต่เห็นเຈົ້າຊື້ຈົກມາໃຫ້ โอ้ย ຄິດວ່າຄົນລະອັນລະເດ້ ເພິ່ນກໍຂອງເພິ່ນ ຂ້ອຍກໍຂອງຂ້ອຍ ຂຸດໃຜຂຸດມັນ ແລ້ວກໍປູກແລ້ວແຫຼະ.
ໂດຍ <laughs> ໂອ້ຍເນາະ ບຸນກໍດີໃຈນຳຫຼາຍໆເດີ.
ເຈົ້າ.
ແລ້ວກໍສູ້ໆຕໍ່ໄປເນາະ.
ເຈົ້າ.
ຊິວ່າຈັ່ງໃດກໍມີຫຼືບໍ່ມີກໍເຮົາຕ້ອງສູ້ໄດ໋ເນາະ ສູ້ ຖ້າເຮົາບໍ່ເຮັດບໍ່ທຳກໍບໍ່ໄດ້ກິນ ຄືຜັກຄືຫຍ້າແຫຼະ ເຈົ້າມີເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ຕ້ອງຊື້ເນາະ. ເຈົ້າ. ຕຳແຈ່ວປອກໆກໍມີຜັກຢູ່ສວນຕົວເອງກໍ
ເຈົ້າ.
ຕຳແຈ່ວກິນກັບຜັກ.
ເຫັນໄດ້ກິນກະນຳກິນນຳບ່າວຊຽງ ເພິ່ນຊື້ມາໃຫ້.
ໂດຍ.
ແລ້ວກະເຂົ້າຄູ່ມື້ນີ້ກະກິນນຳບ່າວຕຽງທອງ ແລ້ວກະບ່າວຕູນ ກັບບ່າວຊຽງ.
ໂດຍ.
ມີຢູ່ສາມທ່ານ. ໂດຍ. ເພິ່ນມັກເອົາໃຫ້ເຂົ້າຫັ້ນນາ.
ໂດຍ. ເນາະ.
ເຫັນຢູ່ ແບບຄົນແຕ່ລະຄົນເພິ່ນຫື້ນມາຢູ່ ແບບບ່າວລີບໍ ບ່າວແມນລີ ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍໃຫ້ເຂົ້າ ແຕ່ເພິ່ນໃຫ້ແນວອື່ນ ເພິ່ນໃຫ້ເສື້ອຜ້າໜ້າຜົມ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກະມີເຄື່ອງຢູ່ເຄື່ອງກິນໃຫ້ລູກ. ໂດຍ. ເພິ່ນເອົາໃຫ້ຫັ້ນນາ ແຕ່ເຂົ້າເປົາໃຫຍ່ນີ້ຂ້ອຍກໍມີນຳເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະບ່າວເອີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ກະບໍ່ແມ່ນບ່າວບຸນດອກພີ່ນ້ອງເນາະ ກະ
ເຈົ້າ.
ທັງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນແດ່ FC ຢູ່ຝັ່ງໄທ.
ເຈົ້າ.
ເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ຊື້ກະສອບເຂົ້າແດ່ ຈະຄືເຂົ້າລະ ບ່າວບຸນກໍຊື້ເປັນກະສອບໃຫຍ່ເລີຍເນາະ.
ເຈົ້າ.
ບ່າວບຸນກໍໃຫ້ຊື້ໃຫ້ບາດດຽວເລີຍ.
ຂ້ອຍກໍດີໃຈແລ້ວ.
ກຸ້ມໄດ້ຈັກເດືອນ ປະມານຈັກມື້?
ປະມານໄດ້ຢູ່ເດືອນປາຍ.
ມາແຕ່ລະເທື່ອກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນຜົວຈັກເທື່ອເນາະ.
ເຈົ້າ ເພາະເພິ່ນໄປເຮັດວຽກມາຢູ່ຫ້າມື້ນີ້ແລ້ວ.
ຢູ່ໄກບໍ່?
ເຈົ້າ.
ເພິ່ນໄປລະມາບໍ່?
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາ ເພິ່ນແບບວ່າເພິ່ນໄປນອກ. ເພິ່ນກໍຫາເງິນຢູ່ງຶບໆຢູ່ ກະຍັງບໍ່ມີເຂົ້າກິນເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ອຸກເດ້. ອຸກຍັງບໍ່ມີເຂົ້າກິນນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ກະວ່າຊິຝາກລູກເອົາໄວ້ນຳແມ່ ແລ້ວກະຢາກໄປເຮັດວຽກນຳກັນກັບຜົວ.
ໂດຍ.
ພັດຄິດອີດູຕົນລູກ ກໍເລີຍ ໂດຍ ຜົວວ່າບໍ່ໄດ້ໄປກະຢ່າເຈົ້າຫາ ຢູ່ໃນເຮືອນ ເອົາລູກ.
ໂດຍ.
ແຕ່ຍັງດີແລ້ວເຈົ້າມາໃຫ້ຂ້ອຍເຂົ້າ ບ່າວເອີຍ.
ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ຊ່ອຍກັນ ຖ້າບໍ່ຊ່ອຍກະຈັກຊິແນວໃດເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຄື FC ເພິ່ນເຫັນແລ້ວເພິ່ນກໍຢາກຊ່ອຍ ຢາກຊ່ອຍຄອບຄົວເຈົ້າ.
ເຈົ້າ.
ດີໃຈຫຼາຍເນາະມື້ນີ້ເນາະ.
ດີໃຈແລ້ວ ມີ
ເອົາ ນີ້ກະຊີ້ນແຫ້ງໄວ້ປ້ອນລູກເດີ.
ເຈົ້າ.
ຊີ້ນແຫ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄວ້ປ້ອນລູກປ້ອນເຕົ້າເນາະ. ເມື່ອວານກໍຊື້ຈອບເນາະ ຊື້ຜ້າຫົ່ມມາໃຫ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຊື້ສາດຊ້ຳເນາະ.
ເຈົ້າ.
ບ່າວບຸນລືມເນາະ ຂໍໂທດຂໍອະໄພ.
ເຈົ້າ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ สิเอาเงินไว้ให้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เหลือจากซื้อผ้าห่ม
เจ้า
ซื้อข้าว ซื้อจอบ ซื้ออาหารการกินเนาะก็สิเอาเงินไว้ให้
เจ้า อันนี้ก็มีแล้วบ่าวเอ้ย อย่าเว้าว่าบ่ได้มี มีแล้ว ได้กินทุกๆมื้อนี่ก็ได้กินนำชุมเจ้าหั้นแหละบ่าวเอ้ย
โดย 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 พี่น้องเอ้ย
แต่บ่ได้โลภ เพิ่นน่ะได้กินอยู่คู่มื้อ ของต้อนลูกก็มี
โดย
เพิ่นเอาให้หั้นนะ
โดย สามารถโอนกะเอาเงินไว้ให้อีกเด้อเนาะว่าเหลือจากซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ
เจ้า
จำนวน 300,000 กีบเนาะ เหลือ
เจ้า
ซื้อที่ผ่านมา ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นให้มาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไว้ซื้อแนวจำเป็น
เจ้า
บ่ซื้อแบบว่าที่บ่จำเป็นก็บ่ต้องซื้อเนาะ ซื้อที่มันจำเป็นกว่า
เจ้า
ยกตัวอย่าง
แนวเงินลุงเฮิมเพิ่นเอาให้ 600,000 นั่นก็ข้อยก็ซื้อข้าว เพราะว่าเฮือนข้อยบ่มีข้าวกิน
โดย โดยโดย
ลูกก็ให้อยากกินอยู่ขนม แต่ข้อยบ่ซื้อ ซื้อก็แต่ละบางมื้อก็ซื้อ
เฮือนใกล้ร้านค้าซ้ำเนาะ
บางมื้อก็บ่ซื้อ เจ้า แม่ว่าเพิ่น ป้าเพิ่นใจดีแล้วเพิ่นเอาให้ลูกกินอยู่
โดย
แล้วเพิ่นเอาให้ข้อยก็ซื้อข้าว เทื่อละ 2 โล
โดย
เทื่อแต่ 3 โล
โดย
แต่บ่คิดเด้ว่ามื้อนี้เจ้ายังมาให้ข้าวเป่าชอบใหญ่
โดย โอเคซะเนาะ ทางสาวแอะเนาะ
เจ้า
ผมจะเอาเงินไว้ให้เด้อ ซะเด้อ 300,000 กีบ
ขอบมกขอบใจเด้อบ่าวเด้อ โดย ที่เจ้าเอาเงินมาให้ข้อย ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ขอให้สุขภาพเจ้าเข้มแข็งเด้อบ่าวเด้อ
โดย
แล้วก็ฝากนำผู้ใจบุญนำแน่เด้อบ่าวเด้อ ที่ฝากข้าว แล้วก็ฝากเงิน ขอให้เพิ่นนำอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ขอให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งเด้อบ่าวเด้อ ให้เพิ่นอายุยาวยืน ให้ถูกหวยรวยเงินเด้อ
โดย สาธุเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นกะเนาะ พี่น้องเอ้ย ที่ให้บ่าวบุญนี้มาเป็นสะพานบุญให้ หรือว่าพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ให้กำลังใจเบิดสู่คู่สู่คน พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็มามอบข้าวมอบน้ำให้เพิ่นเนาะ
เจ้า
โดย วันนี้บ่าวบุญกะสิได้เมือได้บาดนี้เด้อ
เจ้า
โดนเติบได้สิบ่ได้พ้อกันเนาะ
เจ้า
กะประมาณทิตย์สองทิตย์พู้นแหละ บางเทื่อกะเนาะ ถ้าว่าทีมงานเฮาบ่ ฟังเบิ่งนั่นแหละ ทิตย์ปลายสองทิตย์นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังสิขึ้นมาอีกอยู่เนาะ ก็บ่ได้ถิ่มโดนปานนั้นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็สิปรึกษาหารือทีมงานจะขึ้นมาอีกเทื่อนึงเนาะ
เจ้า
ก็ว่าช่วงหนึ่งก็มาตอนลมๆ หั้นเนาะ
เจ้า แต่มื้อวานนี้เห็นอยู่เพิ่นน่ะ บ่าวเตียงทอง เพิ่นไปเฮือนอยู่ข้างๆ พุ้น แต่เพิ่นบ่ได้ขึ้นเฮือนข้อย โดย ข้อยคิดอยู่เด้ โอ้ย บ่าวเตียงทองเพิ่นหายไปซังเด้ บ่ได้ขึ้นเฮือน โดย สาวผู้ไทยอะนะ แต่เพิ่นใกล้สิเมือ เพิ่นจะคิดแนวใดและลบมาให้เข้ากล้องอีก
หั่นเด้ พี่น้อง เพิ่นบ่ถิ่มบ่ปาดอก ทีมงานทุกคนมาแวะเบิดเนาะ
โดย แต่บ่เห็น ມີຢູ່ສອງຄົນບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນເຮືອນຂ້ອຍ ເຫັນບ່າວຍາວກັບບ່າວຕຽງທອງບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນເຮືອນຂ້ອຍ ເມື່ອວານນີ້ຫັ້ນບ່າວເອີຍ.
ມີແຕ່ເພິ່ນໃຫ້ເນາະ.
ເຈົ້າ.
ໂດຍ ດີແລ້ວ ບໍ່ຂຶ້ນກັບເພິ່ນກໍໃຫ້ສິ່ງຂອງຢູ່ເດ້.
ເຈົ້າ.
ເນາະ ເນາະ ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆ ໂດຍ ມີວຽກຫຼາຍເນາະ ເຈາະນ້ຳເຈາະໃນຜູ້ຍັງບໍ່ແລ້ວຢູ່ທົ່ວຢູ່.
ເຈົ້າ.
ເນາະ ເອົາ ສາ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ເດີ ເມືອປາກ່ອນເດີ.
ເຈົ້າ ຂອບອົກຂອບໃຈເດີບ່າວເດີ. ໂດຍ ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີ ໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ ເດີນທາງໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພເດີບ່າວເດີ.
ໂອ້ ສາທຸເນາະ ໄປກ່ອນເດີ ບາຍບາຍ.
ເຈົ້າ.
ໂດຍ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍ ເມື່ອກີ້ເກືອບເອົາຊີວິດບໍ່ລອດເນາະ. ໂດຍ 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 ເອົາຊະເນາະ ມາມອບເຂົ້າມອບນ້ຳ ມອບເຂົ້າສານອາຫານແຫ້ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ທາງຄອບຄົວສາວຜູ້ໄທວ່າຊັ້ນເນາະ ຫຼືວ່າສາວແອະເນາະ. ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນກໍຢາກຊົດຢາກຊ່ວຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ໄດ້ມາຮັບມາຊົມ ແລ້ວກໍຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈທີມງານເຮົາຕະຫຼອດມາເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍສ່ວນທາງຜູ້ໃຫຍ່ກໍຊື້ເຂົ້າສານ ແລ້ວກໍພວກຜ້າຫົ່ມຜ້າແພ ແລ້ວກໍມອບເງິນຈຳນວນໜຶ່ງເນາະ ໃຫ້ທາງເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ທາງເຈາະນ້ຳກໍຍັງບໍ່ແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍມີອຸປະສັກເນາະ ເພາະວ່າຖາມເພິ່ນວ່າ ມັນເຈາະຍາກ ວ່າມັນເປັນດິນສູງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກໍເລີຍຢາກເຈາະອຸປະສັກ ຢາກຍາກແດ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ມີອຸປະສັກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍໄປເບິ່ງກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພາພີ່ພານ້ອງໄປເບິ່ງກ່ອນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ພໍດີທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍຢາກເຈາະນ້ຳໃຫ້ທາງນ້ອງຕຸ່ນເນາະ ແຕ່ວ່າຖ້າຟັງເບິ່ງອີກກ່ອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິເຈາະບ່ອນໃດ ເພາະວ່າດິນເພິ່ນຍັງເປັນດິນຂອງຕົວເອງ ຖ້າເຮົາຊິເຈາະນ້ຳເຈາະໃນກໍບໍ່ໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍເຮົາຕ້ອງເບິ່ງກ່ອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າເຮົາຕ້ອງລົງນ້ຳລົງໃນ ເຮົາຕ້ອງມີດິນດອງເປັນຂອງຕົວເອງ ແລ້ວເພິ່ນອະນຸມັດບໍ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບມາຊົມເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບຸນກໍຈະຂໍລາພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ຄລິບນີ້ໄປກ່ອນ ລາເມືອກ່ອນ ເມືອຫາຄອບຫາຄົວກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເບິດທຸກທ່ານ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບມາຊົມ ແລ້ວກໍຕິດຕາມຕະຫຼອດມາ. ໂດຍຄລິບນີ້ໄປກ່ອນ ພົບກັນຄລິບໜ້າເດີ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ພີ່ນ້ອງ.